สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับนี่ครับ เป็น ไม้ครูนะครับความยาว 46 เซนติเมตรนะครับ ทำจากไม้ขนุนนะครับ ด้านบนนี้แกะเป็น ปู่สมิงพรายนะครับปู่เสือนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่นะครับ จากไม้แก่นขนุนครับออกสีเหลืองทองนะครับสวยๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้นะครับที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID ไลน์ก็ 0821378166 หรือทางเพจ Facebook นะครับพิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม